สวัสดีครับ แฟนพาเฟ่ครับ วันนี้แฟนผมแล้วก็ผมเราก็อยู่กันที่เชียงใหม่ครับ ที่นี่เรียกว่านะ Cyprees Lanes นี่โหบรรยากาศโคตรดีครับ บรรยากาศดีมากๆ เดินอยู่เขาเรียกว่าอยู่ในช่องเขา ช่องต้นไม้ ช่องอะไรอ่ะ ช่องนนทรี
ว่าแย่แล้ว
<laughs> คือตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนสถานที่ที่แบบว่าเข้ามาถ่ายรูปเล่น แล้วก็มีส่วนที่เป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักครับ ไว้นั่งดูวิว แล้วก็ จิบกาแฟดื่มด่ำกับธรรมชาติครับ นี่ ตรงนี้เช้าวันนี้ไม่ค่อยมีคนครับ คือทั้งร้านตอนนี้น่าจะมีอยู่แค่ แค่ผมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง คือเรามากันตั้งแต่แบบว่าร้านเปิดเลยครับ เช้าเช้าจริงๆ ร้านเขาจะเปิดสิบโมงครับ เราขึ้นมาจากตัวเมืองเชียงใหม่ตอนเก้า เก้าโมงเช้าแล้วก็ขับรถมาแล้วก็มาถึงก็เป็นลูกค้าคนแรกครับ ก็จะไม่มีคน เราก็จะได้ถ่ายบรรยากาศโล่งๆครับ ไม่ต้องแบบว่าเบียดแล้วก็หามุมแย่งกับใคร อ่า ผมพาเดินทัวร์นี่ครับ ตรงนี้เขาก็จะจัดเป็นแบบ แลนด์สเคป เป็นช่องทางเดินครับ มีต้น ต้นสนเนี่ยสองข้างทางนะครับ นี่ยาวไปสุดนู่นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นวิว ข้างๆครับ ที่ เรานั่งจิบกาแฟแล้วก็ดูบรรยากาศของ เชิงเขา ไปในตัวครับ วันนี้ เมฆเริ่มครึ้มๆหรือว่าหมอกก็ไม่รู้ บ่ายๆกลัวฝนจะตกเหมือนกันนะ อ๋อตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วครับตรงทางขึ้นมันก็จะมีเหมือนเป็นแบบ อ่าไหล่เขาให้จอดลงมา ดูวิวข้างล่างได้ครับนี่เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างล่างกัน นี่ครับโอ้โหเป็นไงวิวไฮโซ <laughs> เป็นหมู่เหมือนหมู่บ้าน ไฮโซไฮโซกลางหุบเขาอะไรตรงนั้นนะฮะ นี่ สวยฮะ ขาลงมาจากร้านกาแฟเมื่อกี้เราก็ แวะไหว้พระสักหน่อยครับเป็นสิริมงคล พอดีทางแฟนผมเขาอยากมาไหว้ที่วัดนี้ด้วยครับเป็นวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราเข้าวัดก่อนนะ ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วครับมาอยู่ที่ร้านคาเฟ่ครับ The Baristo ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะฮะแฟนผมเดินนำไปแล้ว นี่ก็เป็น ร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นครับ Slow Bar and Matcha มาดูบรรยากาศรอบๆร้านก็จะเป็นเหมือนแบบจัด landscape ขึ้นไปแล้วก็ตัวอาคารจะเป็นแนว modern ที่ มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่น สวยมากๆครับ ที่นี่คือบรรยากาศดีมากครับ การออกแบบแล้วก็การเลือกใช้วัสดุต่างๆ มูดอารมณ์ คือนั่งทั้งวันก็ไม่เบื่อครับ ยิ่งแบบว่าถ้าใครชอบเป็นแบบแนวสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วด้วยเนี่ย ผมบอกเลยว่า หลงรักแน่นอนครับที่ The Baristo ครับ ที่เชียงใหม่นี่เอง ชิลมากครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อครับ แฟนพาเฟ่วันนี้ยังไม่จบฮะ ถึงเวลามากินข้าวครับ เราก็ มาที่ร้าน ฮ้านถึงเจียงใหม่ครับนี่ ตอนนี้ก็ขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆไปลุยกันต่อครับ และเราก็มาต่อกันที่นี่ครับ ร้าน PROFF ครับ เป็นร้านคาเฟ่แนวครัวซองครับ ซึ่งแฟนก็เป็นคนพามาอีกแล้วฮะ ต่อเนื่องกันไปยาวๆครับวันนี้ นี่ ตัวตึกแบบน่ารักมากครับ ไป เดี๋ยวเราลุยเข้าไปข้างในกัน อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> ง่ำเรียบร้อย ข้างหลังก็มีสวนครับ ร่มรื่นเลย ลุยกันมาทั้งวันครับวันนี้ วันนี้อันนี้น่าจะเป็น ร้านสุดท้ายแล้วมั้งครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเรา กลับที่พักกันก่อน ไปพักก่อนครับ ตอนนี้เย็นแล้วฮะ สี่โมงกว่าแล้วครับ ลุยกันมาทั้งวันเลย ไป ครับสำหรับตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักแล้วครับ ก็ไปลุยกันมาทั้งวันนะ ก็สนุกสนานกันไปครับ เพลิดเพลินกันที่เชียงใหม่หนึ่งวันเต็มกับแฟนพาเฟ่ครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงพอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย